สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ตัวนี้เป็นยี่ห้อ xiaomi นะครับ คุณลูกค้านั้นห่อ นะครับใส่แพ็กเกจมา อ่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคราบอาหารนะครับ คราบอาหาร หกลงมา <coughs> เดี๋ยวเสียบทดสอบดูเลยดีกว่านะครับคุณลูกค้าบอกมันขึ้น อี สิบ ว่างั้นนะ นี่ติดอยู่นะครับตรงเมนูเนาะ นะครับ อันนี้ครับถ้าเกิดเราไม่วางหม้อมันก็จะขึ้น ขึ้น error หรือว่าไม่ทำงานนะหรือตัดวงจรไปนะครับ หลักๆของเครื่อง เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกเครื่องทุกยี่ห้อนะครับก็คือเขาจะมีระบบป้องกันนะหลักก็คือ ถ้าไม่มีหม้อนะครับเครื่องมันจะไม่ทำงานนะในการทดสอบเราต้องวางหม้อด้วยนะครับ วางหม้อหรือวางภาชนะที่เราใช้ในการประกอบอาหารหรือทำอาหารเรานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขึ้น ระดับนี้ เครื่องก็ทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็โชว์เมนูแล้วก็ไฟแสดงผล อันนี้ตั้งเวลานะครับส่วนนี้เป็นเมนูนะถ้าเราดูที่ตัวหม้อนะครับก็จะเห็นว่ามันจะร้อนอยู่นะ นี่นะครับ อุ่นแล้วแต่ทีนี้ว่าคุณลูกค้ามันบอกขึ้น อี สิบ นะครับ เรามาดูว่ามันขึ้น อี สิบ ยังไงตอนนี้ขึ้น อี สิบ แล้วนะครับหลังจากทดสอบไปไม่กี่นาทีนะครับ คือขณะที่น้ำน้ำยังไม่เดือดนะครับแต่ว่าเริ่มอุ่นนะ ตัวหม้อขึ้น อี สิบ นะครับ นี่นะครับ อี สิบ นะ ตัวหม้อขึ้น อี สิบ ถ้าเราดูดีๆนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษบอก repair อะไรเนี่ย เขาบอกให้ไปซ่อมนะครับ ตัวล่างเนี่ยผมมองไม่ชัดนะ สายตาเริ่มจะมัวตั้งแต่มาอยู่บ้านนอกนะ require นะนะน่าจะถูกนะ แปลว่าอะไรไม่รู้นะ เอาเป็นว่าผมจะถอดอะไรแล้วนะครับ นี่ครับจากนั้นเลยถาม โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยนะครับ
ถามอะไรเกี่ยวกับเหล็กครับ
<laughs>
ผมพร้อมตอบทุกคำถามที่คุณมีเกี่ยวกับเหล็กไม่ว่าจะเป็น
ได้เลยครับ ถามใหม่แล้วกันนะเตาแม่เหล็กไฟฟ้า xiaomi ขึ้นรหัส Error อี สิบ
รหัส Error E สิบ บนเตาแม่เหล็กไฟฟ้า Xiaomi โดยทั่วไปแล้วหมายถึง ปัญหาที่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้านล่างครับ อาการนี้มักจะเกิดจาก เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเสียช็อตวงจรหรือวงจรขาด
อันนี้แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยถาม Gemini ได้เอไอนะครับเราใช้
นี่คือสาเหตุหลักที่พบบ่อยที่สุด
เอไอ
ความผิดพลาดในการสื่อสารของเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ไม่สามารถสื่อสารกับแผงควบคุมได้อย่างถูกต้อง ภาชนะที่ใช้ไม่เหมาะสม แม้จะไม่ใช่สาเหตุหลักของ E สิบ โดยตรง แต่บางครั้งการใช้ภาชนะที่ไม่ใช่โลหะ หรือวางไม่ตรงหัวเตา อาจทำให้เตาไม่ทำงาน และอาจมีรหัสอื่นแสดงขึ้นมา แต่ E สิบ เน้นไปที่เซ็นเซอร์
เดี๋ยวเรามุ่งไปที่เซ็นเซอร์เลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ไปถาม Gemini ดูแล้วก็ฟังเอาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบ อ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวถอดออกมานะครับ พุ่งไปที่เซ็นเซอร์เลย ทำไมถึงพุ่งไปที่เซ็นเซอร์ก็เพราะว่ามันทำงานแล้วมันร้อนนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือถ้ามันทำงานแล้วมันขึ้น error เนี่ยคือส่วนใหญ่ถ้าไม่เซ็นเซอร์ก็เป็นชุดวงจรนะครับมันจะไม่มีการช็อตหรือลัดวงจรนะครับ แต่ถ้าช็อตหรือลัดวงจรให้พุ่งไปที่ไดโอดกับ ไอ จี บี ที นะครับ แต่ตัวหม้อนี่มันก็ร้อนมากนะครับ นี่นะ คือ จากการทดสอบเนี่ยหม้อที่เราต้มเนี่ยนะครับ น้ำยังไม่เดือดเลยนะ แต่ว่าตัวหน้าเตาเนี่ยกับตัวโครงเนี่ยรู้สึกจะร้อนนะ ก็ เอ ไอ ก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างนะครับ แต่ว่าบางทีมันอาจจะมีปัญหา เกิดจากจุดอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า ปัญหาคือเซ็นเซอร์นะ ต้องไปดูว่าเซ็นเซอร์ โดยเฉพาะเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ มันอาจจะเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะ อย่างเช่น ระบบระบายความร้อน ถ้าเกิดระบายความร้อนได้ไม่ดีเนี่ย ก็เซ็นเซอร์ก็ทำงานเร็วหรือเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์เป็นตัวจักรหรือเป็นเป็นหัวใจนะ เท่าที่ Gemini บอกนะครับ แต่คราวนี้ว่าเราก็ต้องมาดูว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นตัวจับอุณหภูมิ แต่อุณหภูมิที่เกิดขึ้นรอบๆเซ็นเซอร์มันเกิดจากสาเหตุอะไร เราต้องไปดู อันนี้เป็นเครื่องมือในการถอดนะครับ เป็นประแจดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ถ้าไม่มีประแจดาวยากนะครับ น็อตอยู่ใต้นี้นะครับ ตรงนี้ ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงยึดขาเนี่ย มันจะมียางนะครับ เราก็ถอด อันนี้ผมเคยรีวิวนะ แล้วก็เคยทำสองครั้งแล้ว ตัว Xiaomi นะครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวยังไม่เคยซ่อมนะครับ คือที่รีวิวคือ เอ่อมี เอฟ ซี ถามว่า จะถอดมา ดูแลรักษามันยังไง เพราะว่า เครื่องเขามีปัญหานะครับ ผมก็เลยรีวิววิธีถอดนะ โดยเฉพาะถอดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงส่วนด้านหน้านะครับ แผงวงจรแล้วก็ปุ่มเมนูปุ่มแรงจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นชิปเป็นแผงวงจรที่เล็กแล้วก็ คือชิปเนี่ยภายในมันเป็นวงจรประกอบด้วย วงจรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถจะอะไรได้นอกจากเช็คเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นคล้ายๆกับ จ็อกสวิตช์นะคือเราหมุนปรับเนี่ยมันจะเปลี่ยนฟังก์ชัน แล้วสามารถกดเพื่อเลือกรายการได้นะครับ ตรงนี้ แต่อาการนี้ไม่เกี่ยวกับตรงนี้แน่นอนนะดูหน้าขดลวดของ Xiaomi นะผมซื้อมาตัวหนึ่งช่วงโควิดนะครับผมซื้อมาสำรองไว้เพราะเครื่องเดิมที่ผมใช้อยู่คือ อ่า Electrolux แต่คราวนี้ว่าช่วงนั้นเนาะโควิดคือถ้ามันเสียไปปุ๊บเราก็จะไม่มีอะไรกิน เพราะ <laughs> นั้นก็เลยซื้อตัวนี้มาสำรองแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำคลิปนะครับพอซื้อมาปุ๊บก็เอามารีวิวนะครับ แล้วก็มาเปิดศึกษาดูด้วยว่า Xiaomi มันเป็นยังไงนะครับซึ่งวงจรเขาจะเป็นคือรูปลักษณ์เขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นรูปวงกลมนะฮะแล้วก็ ตัวเขาจะกระทัดรัดดีนะครับสกรูที่อยู่ภายในเครื่องก็จะเป็นสกรูสี่แฉกธรรมดานะครับแต่ว่าเฉพาะตัวที่ถอด มันจะเป็นดาวนะแบบดาว แล้วก็จะไม่สามารถใช้ไขควงแฉกหรือไขควงแบนในการถอดได้นะ มันตรงนี้ผมก็จะถอด ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่เคยถอดนะ เราปลดสายออกมาก็ จัดการวางให้มันทำงานได้สะดวกนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูว่าเราจะเช็คอะไรดีก่อน จะเช็คอะไรก่อนอันดับแรกนะเซ็นเซอร์จะมีสองจุดนะครับจุดแรกก็คืออยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงตรงหน้าเตานะผมเรียกหน้าเตาแล้วกันนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้ซิงค์แผ่นอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่กับหรืออยู่ข้างๆของ ไอ จี บี ที นะ capacitor ตำแหน่งนี้เป็นตัวกรองกระแสนะครับอันนี้เป็น connector เสียบพัดลมนะครับก็คือตัวนี้ นะก็คือจะกรองกระแสเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าไปเลี้ยงพัดลมในการดูดอากาศนะครับระบายความร้อนออกไปนะถอดออกมาเช็คแล้วนะครับค่าของ capacitor คือสองร้อยยี่สิบไมโครฟารัดวัดแล้วปกตินะครับตัวนี้ปกติ ขณะที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวที่อยู่ใต้ ไอ จี บี ที นะคือก็คือตัวนี้นะ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นตัว ไอ จี บี ที นะซึ่งถอดออกมานะครับทำไมต้องถอดออกมาก็เพราะว่า เขาจะถูกยึด ปิดไว้อย่างนี้นะครับเขาจะปิดไว้อย่างนี้นะ ไอ จี บี ที ตำแหน่งนี้เนี่ยเวลาเวลาใช้งานมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับมันจะบังก็คือ จะกดยางตัวนี้นะครับซึ่งเป็นซิลิโคนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็คืออยู่ใต้ตรงนี้นะ เซ็นเซอร์คืออะไรแบบไหนนะ ตัวนี้นะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ วัดแล้วก็ปกตินะครับ ปกติยังไงก็คือถ้าเกิดเราวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอล ตั้งที่สองร้อยกิโลนะครับ นะเพราะว่าตัวนี้ค่าความทานมันจะสูงอยู่นะครับ ประมาณหกสิบกว่ากิโลนะ หกสิบห้ากิโลโอห์ม ค่าความทานมันจะ วิ่งขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะเพราะว่าอุณหภูมินะครับ คือเวลาเราจับบางที อุณหภูมิจากตัวเราเองนะครับไปสัมผัสกับตัวไอไอตัวเซ็นเซอร์นี่นะครับมันก็ทำให้อุณหภูมินั้นเปลี่ยนไปนะครับไม่นิ่งนะครับก็เอากะเอาประมาณนะครับประมาณหกสิบกว่า หกสิบห้า หกสิบหก ตรงเซ็นเซอร์หน้าเตาตรงนี้ก็วัดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับสองตัว ของ Xiaomi ใช้สองตัวนะครับค่าเท่ากัน ส่วนตัวพัดลมนะครับ พัดลมตอนนี้ผมจะเปลี่ยนพัดลมเพราะว่า เช็ค capacitor ไฟเลี้ยงเช็คเซ็นเซอร์นะครับ ไม่มีตัวเสียนะครับแต่ผมสงสัยก็คือพัดลม ตัวนี้เป็นพัดลม ผมถอดออกจากเครื่อง Xiaomi ของผมเองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร ผมถอดออกมาเพื่อใส่แล้วจะได้ทดสอบดูนะครับ ส่วนตัวนี้คือส่วนตัวของลูกค้านะครับอันนี้ติดมากับเครื่องลูกค้าวัดค่าต่างกันนิดเดียวนะครับค่าความต้านทานต่างกันนิดนึงเดี๋ยวถ้ามันได้ผลเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับว่าความต้านทานมันต่างกันเท่าไหร่ อันนี้เป็นของที่ผมถอดออกมาจากเครื่องของผมเองนะครับไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ เอามาใส่ทดสอบดูนะเพราะว่าผมสงสัยว่ามันน่าจะเป็นที่พัดลม เนื่องจากว่าถ้าลม หรือพัดลมมันระบายความร้อนออกมาได้ไม่ดีเนี่ยความร้อนสะสมภายในเครื่องมันจะเยอะนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือว่ามันจะมีผลเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ ตั้งไว้ที่หกเก้าแล้วกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนพัดลมนะครับไม่รู้ว่าจะใช่ประเด็นหรือจะใช่จุดที่เราสง จะใช่จุดแก้ของเราหรือเปล่านะครับจะแก้ตรงจุดหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะพัดลมผมวัดดูแล้วมันมีข้อแตกต่างกันอยู่แต่ว่าพัดลมราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ผ่านไปสามนาทีประมาณนี้นะครับน้ำเริ่มเดือดแล้ว ของเดิมแป๊บเดียวมันจะขึ้นนะครับ ขึ้น อี สิบ นะ ถ้าเราไปดูลักษณะการเดือดของน้ำนะครับ ก้นหม้อหรือก้นกระทะเนี่ยเดือดทั่วถึงจริงๆนะฮะ อันนี้ก็คือ เตา induction Xiaomi นะครับ ขึ้น อี สิบ นะครับ ความร้อน ความร้อน ในเครื่องในในตัวเครื่องความร้อนในตัวเครื่องเนี่ยสูงนะครับ คือมันร้อนเครื่องมันร้อนนะ ถ้าถาม เอ ไอ เอ ไอ เขาก็จะแนะนำนะ เอ ไอ รู้นะครับ ลองถามดูนะครับเขาบอกว่ามีปัญหาที่เซ็นเซอร์นะ แต่ผมคิดว่า เซ็นเซอร์เป็นตัวตรวจจับอุณหภูมิถ้าระบบ ที่เกี่ยวกับอุณหภูมิมันมีข้อบกพร่อง ก็จะทำให้อุณหภูมิภายในเครื่องสูงและก็เซ็นเซอร์ก็จะฟ้องออกมา เพราะฉะนั้นมันเป็นผลพวงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่หลักการคิดของแต่ละคนนะครับว่าจะวิเคราะห์ยังไงนะ สำหรับผมผมวิเคราะห์ ว่าพัดลมมีส่วนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ทดสอบเครื่อง ก่อนที่จะถอดซ่อมนะครับที่ลูกค้าแจ้งอาการแล้วก็ส่งมาให้ส่งมาให้ทำเนี่ย ทดสอบดูแป๊บเดียวนะครับมันก็ขึ้น อี สิบ อ่าพอเราจะถอด ถอดสกรูแล้วมือไปจับเนี่ยนะครับเครื่องมันร้อนนะ ทั้งทั้งที่ตัว หม้อที่เราทดสอบเนี่ยยังไม่เดือดเลยนะครับน้ำยังไม่เดือดนะ ก็สงสัยตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นที่พัดลมเนี่ยตอนนี้ก็ต้มมาเกือบหกนาทีแล้วนะครับหกนาทีเจ็ดนาทีแล้วก็เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นที่พัดลมนะครับอาการเสีย อี สิบ Xiaomi นะครับ ส่วนพัดลมเนี่ยราคาแรงนะครับ บอกว่าบอกได้เลยว่าแรงนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะว่าที่ใส่อยู่ตัวนี้เป็นพัดลมที่ผมถอดออกมาจากเครื่องตัวเองนะ เครื่องนู้นนะ เครื่องนู้นนะ ทำไมต้องถอดมาใส่ ก็เพราะว่ามันเป็นเฉพาะนะครับ เป็นเฉพาะของเขา ซึ่งที่ผ่านมาผมซ่อมเนี่ย xiaomi ยังไม่เคยซ่อมนะครับ พัดลมที่ซื้อสแปร์ไว้ก็มันก็ใส่กันไม่ได้นะครับ มันเป็นคนละแบบนะ นี่ครับพัดลม xiaomi รูปร่างเป็นแบบนี้ อันนี้คืออันนี้คือเครื่องเขานะของคุณคุณลูกค้านะ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้แล้ว